พี่น้องมาพอกันย่ามคำแดดลมลมตกย่ามเมื่อแรงประมาณห้าโมงกว่าหกโมงแรงเนาะมันอากาศเย็นๆฝนกัดตกลิ้นปล่อยๆนิดๆน้อยๆตกเพราะพ่อผ่าเปียกย้อน ให้เด็กน้อยเขาผสม ดินปลูกปลูกดอกไม้ประดับเฮียนให้พ่อใหญ่เรียนแม่ใหญ่หลวง นั่นเฮียนไล่ไปรู้เรื่องเฮียน เออนั่นล่ะเฮียนพ่อใหญ่เรียนแม่ใหญ่หลวง ไอ้ตีก็ไป้เจี๊ยบ
โอ มันก็งาม
เฮ็ดบ้านให้พ่อกับแม่เฒ่ามาอยากมาอยู่ใกล้ลูก
เอานั่นแล้วมันดีเนาะ
เอออยากมาอยู่ใกล้ลูกอยากให้ลูกเบิ้ง
อีหลากระใจดีคักอยู่เด้
เบิ้งได้แย่งปะนะบ้านเลยสิปลูกดอกไม้เลยประดับหน้าบ้านให้เรา
เนี่ยปลูกเองนี่ติแม่
เออเนี่ยเนี่ยปลูกต้นพุด
โอ้เนี่ย
ปลูกแล้วต้นดอกพุดทางนั้นแม่น้
โอ
เบลพุ่นทางนั้นใต้ไปทางนั้นแม่นบักขามใหญ่นั่นพุ่นสามต้นอยู่ข้าง นั่นแม่นบักขามใหญ่
ปลาขาวหวานติแม่
บักขามใหญ่
ใหญ่สิตัวใหญ่ๆเป๊ะๆที่
ใหญ่ใหญ่เตๆน่ะนะ
โอ้ที่เขาเฮ็ดขายนั่น
เออที่เขาดองนั่นแม่ว่าเป็นบักขามหวานเด้บักขามสม
โอ
บาดาอันแม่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 โคเห็ดทอเข้าประตูหน้าบ้านมัน
้
เดี๋ยวไปเบิ่งดูหน่อยแม่โคจกกองจองกองจองอยู่แค่บ้านโตเพียงแรกก็เห็นรถแม่โค
นั่ง นั่งนั่งคันเห็นนั่นรถแมคโครสิจะเห็นแค่บ้านนั่งสันดอก
เออ
พวกไม่ย้าย
บ้านบ้านบ้านโตเป็นอย่าง
อันเห็นรถแมคโครยังเลยรถไปไห้เฝ้ามัน
เอาไปนั่งไห้ฟอแม่โค
ให้เฝ้าว่าเลี้ยตูนมันพะนะ
เดี๋ยวจ้าเรียกตูนมัน
เห็นมันอยู่จังสะ
เออ
กลับไปกลับมาหายเงี้ยเงี้ยอยู่เขาเลยถามแม่ยายจะเป็นนี่ยังพะนะ
เออ
โอ้ยล่ะเอ้ยแม่สมาเลียตูนผักเลียตูนแม่แท้เนาะพะนะ
เออ โอ้
เขาใส่ไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะลูกเอ้ยพะนะว่า <laughs> ว่ากะเลยไปโทษมันก็สิยวงเสียเนาะแล้วเลี้ยงเลียตูนนั่นพะนะแม่
โอ
เนี่ย้ เป็นแต่จะหัวอยู่เด้
เอาบ้านเฮาแต่กี้เนาะ <coughs> ทางไปบ้านเฮานั่นบ้านของกับเตา
จ้า
ตะกี้มันเป็นป่าเป็นดงนี่ บ้านเขาไปบุกเบิกไม้เขาเอิ้นว่าทาง เขาเอิ้นว่ารสพ่อให้หยังก่อนตะกี้ ทางรสพ่อนี่เนาะ
จ้ารปชรปช
รปชรสพ่อ
รปรปช
รปชสิ
จ้ารปช
เออนั่นล่ะซุ่มรถสีฟ้าฟ้าน่ะ
จ้า
ห่อเข่าห่อน้ำมาเลย พาลูกพาหลานมานั่งเฝ้า ตั้งแต่เช้าเท่าค่ำ
ไปนั่งเฝ้ายัง
ขันเขาบ่เศร้ากับบ่หนี
โอ้มันเบิ่งดี
บ่เคยเห็น
เอา
บ่เคยเห็น
เรียกตัว
เพิ่นว่าผีให้ให้นี่คันแม่โคไปจุกนี่หนีเบิด คนลูกคนเต้าหนีเบิด
เออ
ผีกะย่านนี่รถแม่โคบันธรรมดานี่ รถแม่โครถยกรถอันรถบนรถหยังนี่ผีย่านเพิ่นว่า
อืม เออ
ให้ให้นี่มิซีรีเนี่ย
มันก็สิเป็นนังสั้นแล้ว
คนลูกคนเต้าขึ้นภูขึ้นผาไปใส่เบิดบู
ความย่านของ ภาษาอย่างเนาะ
ย่าน เออ
แต่แต่ผีมันก็ย่านรถแมคโครเนาะ
นั่นแล้ว
คนคนผัดย่านบ่คือกันเด้แม่
ย่านหยัง
คนเนี่ยเนาะ
ย่านหยังคน
พอยังสิงนี่แล้ว
เอ
ย่านมักคักเลยเด้
อย่านหยัง
ย่านตัวแตกตัวแตนคนเด้
เออ
อันเราไปขายอันนั้นแม่เนี่ยอันแป้งอันแม่ แป้งอัน
โอ้ยแป้งใส่เราจะเราแป้งแป้งอยู่หลาย
แป้งไส้เรานั่นแหละ แป้งไส้เรานั่นแม่แม่ แล้วไปขายทุกมือทุกเว้นแล้วก็ก็ขายก็บ่เป็นนี่อย่างนี้แม่ก็ไปขายแป้งไส้เราแล้วก็ไปขายคนก็ซื้อดีอยู่เด้
เออ เออก็ว่าแป้งใส่เราเนี่ย
อาลังคนก็สิเอาไปใส่ปลาแดกแม่นบ่
เอาใส่ได้อยู่ติปะ
ปลาแดกเหม็นนี่แม่เอ้ย
เอาใส่เราไม่เศร้าตี
มันเศร้ามันแสบ
เอา มาสร้างว่าแต่ผู้ใดบอกตู
เอาถ้ายันนั่งก็เฮ็ดอยู่ได้ล่ะ
เอามาสร้างว่าได้มาได้ใส่พยานเขาจับ
แต่ก็เป็นสูตรมาแต่ใส
โอ
บาด้นี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่สิงห์เราก็ไปแล้วเนาะเราก็เราก็ไปขายย่ำมือเช้าคนก็ไปถามค่าน้ำเหล้านั่นละ
อืม เออ
เราก็ว่ามีเวียกเนาะภาษาผู้เฒ่าเราก็พายเราใส่ยามเนี่ยแม่
เออ
ใส่ยามพายไป
หาไป
จะหาขายเจ้ามันบังเอิญมูนันเรียกว่าแม่นอีหยัง
แป้งเราโทษนั่นตี
ตำรวจ แป้งเราโทษนั่นแม่แม่
เออกระเบ้ามันสุดเนี่ยแป้งแป้งเรา
เออ
แป้งเราโทษกระวางสิเนี่ย
เออมันเป็นแป้งเราโทษนี่ละ
เออ เออกระเบ้ามันสุดเนี่ยคนจังสิเข้าใจ
บ้านนี้คนคนคนกสิดีเฮ็ดอยู่เด้ ย่ำสักเป็นอันฟาดเขาฟาดอย่างตามใจจี
ซุมือนี่บ่ลีได้ดอก
แต่ว่าซุมือมันละสิดีบ่ได้
ซุมือบ่ลีตะกี้ลีอยู่สมัยก่อน
แต่จีเพิ่นกะลีอยู่เนาะ
เออตะกี้คนลีเห็ดอยู่
บาทนี่เราก็ใส่ถุงยามเราก็ไปย่างขายน้ำรอบ้าน
เออ
ก็จะวางบังเอิญจังไดมื้อนั้นตำรวจมาเด้แม่
เออ
ตำรวจนั่นมาจะว่าเพิ่นมาหยังผู้ลาบ้านผู้ใหญ่บ้านผู้นี้บ่ได้เกี่ยวบ่ว่าสิมาจับเล่าเด้
เออ
มามาแบบมาซื่อๆมาพ่อเขาผู้ละ
เขามาเพราะเขาละจี เออ
บ้านนี้ตำรวจอันนั้นเราก็สิเป็นคนใจดีแน่ฮู้จักถามผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
เออ
พ่อใหญ่นั่นแล้วก็ สวยเติบจักหน่อยแล้วเราสิเออเล่นน้ำผู้นั้นผู้นี้แล้วก็สิเนี่ยกินข้าวกินน้ำเนาะ
หาขายของมันไปไว้บ่ได้
หาขายของมันไปไว้บ่ได้ก็สิคุยกันผู้นั้นผู้นี้
ต้องเรียนไป เออต้องเรียนไป
เออยามเพิ่นกับพายย่ำยางอยู่นะพ่อใหญ่สิงบ้านนี้เอาตำรวจอ่ะแล้วก็เรียกว่า
อืม
พ่อตา มาแต่ไสครับพ่อนะ
เออ
พ่อใหญ่อันนี้แย่เห็นนะพ่อตาใส่สูทตำรวจเนาะอ้ายถามเนาะเขาเป็นตำรวจเนาะ
เออ
ตุ๊ดเต็ดออกรถแล้วเล่าเล่ายาน
ใช่จังเนี่ย แล้วย่านเขา
ความยานมันบอกคือกันเด้แม่
เออ
ตุ๊ดเต็ดออกมาเนี่ยบ้านนี้ตำรวจก็เลยเลี้ยวหาเอ้ามันเสียงอีหยังเนาะไอ้ว่าทางผู้พ่อใหญ่อันนี้
เออ
ผู้พ่อใหญ่อันนี้เล่าหูจักว่าเราตดเล่ายานเล่าขี่ยาน
เออ
อันมาแต่ใส่เนาะพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็เรียกว่าโอ้ยย่างรอบ้านหาเที่ยวบ้านซื่อๆดอกว่า
ว่าจะใช้หลุมเหรอเด้อ
ว่าเสียน จังไหนจังเราจังขีดได้นะว่าที่สู้ขวัญให้อีนางพะนะ
ใช้ปุ่มจีน เออ
อีนางมันเสียนมันมีลูกไหมพะนะอีนางมันมีลูกไหมแล้วสิซื้อขวัญน้อยมันก็เลยเป็นข้าวพี่ข้าวน้อง
เออ
สิซื้อดอกพะนะ
เออ เออ
บ้านนี้ไอ้ตำรวจเราก็ว่าหนีไงเด้เนี่ย เราก็ถามสารถูกถูกที่แป้งแล้วพ่อใหญ่กินข้าวได้บ่แซ่บบ่พ่อตากินข้าวจังพ่อใหญ่พ่อพ่อตาแล้วเราเห็นนะ
เออ
กินข้าวส่งแซ่บเราเห็นผู้เฒ่าเราก็สิขึ้นหักที่ใดผู้ตำรวจผู้นั้น
เออ
อันก็ตั้งแต่เพิ่นถามเขาถามมาได้ปัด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 ตัวแล้ว ตดว่าขยาขยา
คน
เออ
ซ้ำพ่อเขาจับสิกระมวยได้ก็ตำรวจ
ไล่ขี้ย่านยี่หลีมีทว่าเล่าบ่จกแป้งนั่นน่ะ
เออ บ่ขันแม่เราบ่มีแป้งเราก็บ่ยานดอก
เออของเขาบ่ว่าสิมาจับเล่าเนาะ
นั่นล่ะตำรวจเขาเจ้าเบิ่งคน
อืม
ผู้ใดมีพิรุธนี่เขาหูจักโลด มันก็สิเป็นไปแต่สีหน้าพี่ละเขาคิดว่าเด้นี่
จังหวะ แล้วก็ตดเออ
สิเป็นไปแต่สีหน้าท่าทางพี่ละ
ตดปัดปัดปัดพ่อใหญ่น่ะ
เออ
อันแต่ว่าไอ้ตำรวจเราก็สงสัยอยู่ดีแม่ว่าเปี้ยงคือตดขัดตดแหน่แท้น่ะล่ะว่า
เออ เราบ่ถามสิพ่อใหญ่จะคือโตดูแต่บ่ว่า
บ่ท่านได้ถามเราก็สงสัยเราก็ถามข้าวเนี่ยเพื่อนกินข้าวแซ่บบ่พ่อใหญ่พ่อตาก็ระวังสิพ่อกินอยู่ได้ละลูกว่าแต่ตำรวจถามมาได้กะปู
เออ โตดอ่ะ
ตด
เออ
ย่านมีทว่าเล่าว่าท่านได้จกแป้งเหล่านั่นออกมาเนี่ยผมขายแป้งเหล่ามีแต่เหล้าพ่อแม่ว่าพ่อใหญ่นั่นเหล้าสั้นแห้งวันทอง
อืม อืม
บ้านนี้ ก็ สั้นคักทะเด
หน้าเลี้ยงลงเลี้ยงลงสิล่ะ
นะเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงมันละปานนี้ตุ๊ดเป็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 ด นี่พอปานนี้ไอ้ตำรวจแล้วก็โอ้เลยอดว่าได้นะ พ่อตา เจ็บท้องปวดท้ายตีครับพะนะโอ้ครับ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 ลูกครับ ว่านะครับพ่อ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 ใหญ่อัน
เออ
เจ็บท้องปวดท้องท้ายอย่างนี้นั่นละพะนะ
เออ
ป่านที่ได้ให้ตำรวจแล้วก็เอ้ากระสั้นกลับไปเด้ห้องน้ำอยู่ในเด้เฮียนเพิ่นใกล้ๆเนี่ยพ่อเจ้าก็ไปเป็นหยังพะนะ
เออ
โอ้ยพ่อสิไปท้ายเฮียนเจ้าของคนดอกพะนะ
เออ
พ่อสิไปท้ายเฮียนเจ้าของคนดอกลูกพะนะ ลูกจังงั้นอืมตั้งถ่ายอยู่นี่ล่ะ
อืม
แล้วก็ว่าไปสิมาจับไผ
เออ
ระบาดนี่ฟ้าวโอ้ยพ่อใหญ่สิงอ่ะ
เออ
ผ้ากระเป๋าอันใส่แป้งเหล่าคนเนี่ยมีแต่เราก็พอออกมาอ่ะ
ไปว่าสั่นไวไว
ไปมาสั้นตดเตะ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 
โชคดีตำรวจจังเปิดป้องทางว่าถามว่าปวดท้าย
ปวดท้ายคดี
ก็เลยได้โอกาสเลยหนีเลย
หนีอ่อนซ่อน
อันนี้แม่เลี้ยงพ่อใหญ่สิงห์เนาะ
เลี้ยงพอใหญ่สิงตดพักตดแหน่
แต่ว่าเลี้ยงอันบักจ้ากับบักแก้ว
ปากกากับปากแก้วบ้านใด
เลี้ยงบักจ้ากับบักแก้วนี่ คุณละ
เออถ้ารอไป
ในบ้านศาสตร์บ่บ้านศาสตร์นี่ละ
แต่แต่ยินแต่ซื้อกันแต่จากหัวเนาะ
เพิ่นไปเอาทานมาขาย
เออ
พุ่นไปเอาทานทางบ้านทาสลาทางมันจางสมัยก็ดูละล่ะว่ามันคือมือนี่ดอก
แต่ใกล้สมัย
เพิ่นสิเป็นไปเอาทานมาขายวันทอง เอามาขายเป็นประจำ เราบ่มีตำรวจจับจักอย่าง
เออ
ไปก็โอ้ยเอามาบ่ได้ก็ได้ขายเบิดเพิ่นกับมันบัดนี้
เออ เออ
จากรถคันน้อยๆตั้งแต่บิดเอาปิกอัพไป เอามาบ่ได้ก็บ่พอขาย
เออ เออ
บาดนี้เอาหกล้อไปได้บาด
เอาหกล้อไปเลย
เอาหกล้อไป บักจ้ากับบักแก้ว
โลภอ่ะ
บาดนี้เพิ่นกับบาดนี้เอามาใส่มาหลายๆพะนะเอารถน้อยไปมันบ่พอกันเอารถหกล้อไป
เออ
ไปบัดนี้เขาบัดมีไม้ดิบกองจูกูไว้เด้เขาบ้อนเผา
เออ
ซื้อท่านเนี่ยแล้วมันอยากได้ความโลภเนาะอยากได้ไม้ดิบมานำ
เออ
เดี๋ยวไม้ดิบมาเผาอยู่บ้าน
อืม
คันแต่ของเผาเองนั่นมันสิบ่ได้ซื้อหลาย
เออ
มันคือสิได้กำไรหลายว่าสั่นว่าเอาไม้ดิบขนขึ้นรถ
เพิ่นอ่านจริง
ซื้อน้ำเขาละซื้อน้ำผู้เขาตัดไว้เอาทานปลูกทึ่ง
เออ
แกมาทะเล
เออ
ทานมันก็เครื่องรถไปบันเครื่องรถหกล้อ
อืม
มันบ่หน่อยเลย มาพ่อด้านอยู่พายืนบัน ด้านไงเขาตั้งนี้
มึงเสียใจอีพอบาทเนี่ย
วันทอ บานนี้เขากัดโอ้ยจังไดฮะนี่เอามาสุเทียคือว่าพ่อด้านจังเทีย
เออ อืม
บัดเอารถน้อยมามันคือว่าพ่อด้านว่าสันว่า
อืม
บัดเอารถหกล้อมาเสียงพ่อด้าน จอดพูนไกลๆปุ่นทำขาลงเหนียว
เออ
เหนียวกะแล้วบ่เป็น
เพิ่นคือว่าเขาสิเลิก
สิให้ตำรวจหนี
เออ
อยากให้เขาเลิกเบิ่งนาฬิกาแล้วเบิ่งนาฬิกาอีกเขาก็บ่เลิกขันบ่เที่ยงเขาก็บ่เลิกตำรวจ
เออ เออ เออ
กะเที่ยวเหนียวแล้วเหนียวอีกสูบยานางยางเลยอยู่มื้อนั้นจนหญ้ามุนอุ้ยปุ้ย
เออ
บ่แลนมาตำรวจเขาก็ผิดสังเกตเขาก็สงสัย
สงสัยเลยเหรอ
เออรถคันนี้มันเปียงมาจอดไกลแสดงว่ามันต้องผิดกฎหมาย
อืม
เขาก็บ่เลิกง่ายหรอกตำรวจ
อืม
บ้านนี้ครับมันโดนเด้
เออ
โดนหลายเขาบ่หนีเที่ยงแล้วก็บ่หนีตำรวจนะคือเขาทารถคันนั้นวันทอ
อืม เออ
บ้านนี้พ่อรถ ปะจังไหนเขาก็ต้องสู้ล่ะพะนะคันสิเลียนกลับขึ้นมันต้องเลียนน้ำเฮาแท้ๆว่าซั่น
อืม เออเออ
เพราะว่าเขาเห็นแล้วเฮาจอดว่าซั่นว่า
เออ
เขาจอดแล้วเขาเห็นแล้วเขาต้องนำเฮาเม่นไปใส่กับบ่วิดเฮาต้องสู้พะนะ
เออ
เพิ่นก็ขี่รถมาดิ
เออ
โนบหาพ่อเจ้าแม่เจ้า
เออ
เบาหาเทวบุตรปดาเบาหาเบิดสุอันสุแนว
เพราะว่าเพิ่นบรรทุกมาหลาย
เออขึ้นรถมานี่เหยียบขั้นลิงนี่ขาอยู่
เออ <laughs>
หัวเขา
ขาสั้นน่ะ
บักจาโอ้บักบักแก้วเป็นผู้ขับ
บักจา บักจาเป็นผู้ขับ
จานางยุคขาง
เออ
บานนี่พอจะมาหอดด้านปั๊บเขากลับมาลัดเทเลมือมือไวๆเขาควักให้เขาขางทางวันทอ
เออ เออ
บานนี้เขาไปจอดปั๊บนี่ขานี่สั้นจับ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 ทุกแห้งแล้ววันทอ
เออ
จับพวงมาไล่ยุงสิสั้นมาหลายเด้ทาน
เออ
ย่านเขาจับ บานนี้ตำรวจก็ เชิญโซเฟอร์ลงมาบ่ะขอเบิ้งใบขับขี่แล้วเขาก็เอื้อนโซเฟอร์ลงมา
เออ อืม
บานนี้จังได เทวดาซอยบุญพอบุญแม่ปุ่มหุ่มเพื่อจังไดบุเล่าไหวหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เป็นอีหยังจ้ะ เออ
ไหวหาพ่อหาเมียหาเทพไทยเทวดาทุกองค์ผู้นี้
เออ
เล่าไหวหา
เออเป้าแจวกับเป้าอันเออเออ
เออก่อนสิมา บานนี้พ่อตำรวจเชิญ จังใดจังสันหลายบ่ลงทางเจ้าของครับ
เออ
พี่บักจ้านางอยู่ทางพี่
อยู่ฟังทางเพีย
ทางเพีย
เออ
ลูกลอยย่อขึ้นจากพวงมาลัยล่ะลงไปจ้าพะนะ
เออ
ตำรวจได้ได้ยินเอื่นว่าจ้าพันว่าแม่นตำรวจคือกัน
เออ
โอ้พะนาตำรวจ สีเดียวกันติพะนะ
เออ
จ้าอยู่เทิงหันก็มีติพะนะ ครับพะนะนี่เราบักจ้าพะนะ
เออ
ว่า
เออ
บ้านนี่ล่ะเออไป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 สีเดียวกันสีเดียวกันพะนะตำรวจ
เออ
บ้านนี้ฝ้าวเหงาโอ้ยบักแก้วนี่ครับรถ
เออ เออ ขับรถ
คุ้ยอยู่จังสิ
หม่ำเลย
มั่มเลย
เออมึงสิมาสายอยู่ว่าไร
บ้านนี้เลยจากพระยืนมา
เออ
มาหอดเลยบัดเรานางงามมัน
เออ
ได้ลงจอดเศร้ามีแห้ง
เออ
มันเมียหัวใจ
เออ
บ้านนี้ลงมานั่งคุยกันมา งานนี้รอดย้อนมึงเลยจ้า
เออ
ใครแม่นกูเบิ่นมึงบักจ้านี่เซ็ตเลยเฮา
เออเงินกูเบิ่นแล้วล่ะว่าเต้
เฮาเลยบ่ถูกจับอะนะแต่ย้อนมึงนี่แหละบักจ้าพะนะ
เออ เอ
บ้านนี้เลยเป็นงานนี้รอดย้อนบักจ้าวันทอง
อ อืม
เนี่ย พ่อเจ้าแม่เจ้าเทวบุตรอาดาย่ามเว้าหานี่ลังเทียกับศักดิ์สิทธิ์แห้ง
เพิ่นซอยได้เนาะ
เพิ่นซอยได้เด้
เอาจังไหนได้จังเพิ่นวางสีเนาะ
เว้าจักแล้วเว้าหาคุณพ่อคุณแม่มันสั่นเด้
ที่จริงรถมันน่าสิลงทางพุ่นเนาะเล่าเนาะไอ้แก้ว
นั่นล่ะเราเปียงลูกก็ย่อขึ้นเราคือว่าลงทางนี้
เปลี่ยนจังสิมาลงทางบักจาอืม
เราสั่น เราสั่นเราลุกเราย่อขึ้นจากห้องอะไรจังซี่ ลงไปจ้าพะนะเพื่อสิขามไปพุ่นเด้บ่ลงทางเจ้าของนี่
เออ เออ
สิขามลงไปทางบักจ้าพุ่น
เออ
เพราะว่าตำรวจยืนแค่แล่เบิดอยู่ทางบักจ้านั่นผู้หนึ่งอยู่ทางนี้กับผู้หนึ่ง
โอ้ โอ้
เราสั่นแห้งแล้วเลยว่า ลงไปจ้าพะนะบอกบักจ้า มาที่ละ ไม่พะนะจ้าก็มีที่อยู่ทางหันพะนะ
เออ
ครับพะนะ
เออ
นี่แล้วจ้าพะนะว่า
เออ
โอ้ยสีเดียวกันไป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 พะนะ ว่าวันทองเลยเลยมาได้เลย
มึงสิมาซาหยังไปแม่แก้ววะเต้
แมน นี่ล่ะงานนี้เลยหลอดหลอดย้อนบักจ้าบักแก้วกับบักจ้า
เออ เออ ซื้อดีเนาะบาทนี้เนาะ
นั่นล่ะ
ซื้อซอย
เออ มันก็คือกันกับพ่อใหญ่สิงห์นั่นล่ะ อันบ้านเนียน ไทยบ้านเฮาพัน พันบ่แม่นคือพ่อใหญ่สิงห์นี่
เป็นอหย่างจ้ะ
ตำรวจเขาพันบ่ถามซื่อๆเด้
เออ
เอออีพ่อใหญ่พ่อเฮานี่แต่กี้เราขายเลย
โอ้ยพ่อใหญ่ขายเลย
แต่เฮาเป็นเด็กน้อยแต่เฮาเป็นเด็กน้อย
อืม
แล้วไปขายเลย ตำรวจจับแขนปึ๊บ พ่อใหญ่สิไปหยังพะนะ
เออ
รถปูดรถเราก็เลย
<laughs> อันนี้ก็ตัวเตี้ย
ย่านตำรวจเออ
เออ
โอ้ยพะนะพอเสียวกระดาษเข้าไปส่งลูก ไปส่งลูกใสพะนะ
เออ
ลูกสอบที่บ้านคำป้อมพะนะ
เออ
ลูกสอบที่บ้านคำป้อมพะนะกระดาษเอาถ้ามันเสียวไปเข้าเดียวพะนะ
เออ
มันขาดเพราะนี่ขาดเข้าเดียวมันสั่งคนมาให้พอไปส่งพะนะ บ้านนี้ตำรวจก็จับพอว่าง
เออ
จับเขียนเราบ่ว่าง
เออ
มันแมนบ่นี่มันเจ้าตัวติพ่อใหญ่บ่บ่ได้ตัวดอกพะนะ
เออ
เขาก็สิซ่อมเบิ่งหน้าสิลาลา
เออ
ว่าอย่าจับพอไว้รู้แล้วเนี่ยมันสิบ่ทันสอบพะนะ เราว่าบัน
เก่งอะเนาะ
เออ
อืม
บ้านนี้ก็เล่น มากระดาษเผาเดียวนี่ผมคือสงสัยแต่พ่อใหญ่พะนะมันแมนบ่ล่ะว่าซั่นว่า
เออ เออ
แม่นสิไปส่งลูกกันละพะนะหน้าเราก็เป็นเริ่มเริ่มอยู่เด้
เออ เออ
จับจับจับแขนพอไว้รุนหลายมันสิบ่ทันพะนะ
เออ
ปล่อยปล่อยพอสิไปพะนะ บ้านเขาก็เลยสงสัยล่ะเขาก็เลยปล่อย พ่อปล่อยแล้วพอแต่ยางวิทย์ตำรวจแล้ว ลงไปมุมหน้าฝาย
เออ
บูทงหน้าไปเลย
เออ
พอตามุมฝายโอ้ยมัมว่าสันบันนี่แลนมันถอดแลนเนี่ยมันวิทย์ตำรวจอ่ะ
เออ
หมาเฮาเป็นฟอร์ด
เออ
บ้านพ่อใหญ่มาพังวังพังวังพังวังมาน้ำกุนที่ไปขายเหล็กน้ำกัน
เออ อืม
พ่อใหญ่มาพอไม่ไม่ใช่จันโทษหมูเดียวกับพี่พอพังว่างพังว่างมาน้ำกุนไปผู้นั้นแลนแล้วอีพอนั่นแลนแล้วพ่อใหญ่มามาที่หลัง
เออบ่แม่ ควักงอกันเต
ตำรวจก็วุ่นวุ่นเนี่ยพ่อใหญ่สิไปหยังพะนะ
เออ
พ่อใหญ่มาผันขายให้บ้านเฮาแล้วแน่เหล่านี้
เออเออ
กระดาษเรามันผันมีมันผันมีเขียนเลขไว้แล้วเด้เขียนหลายเติบเลยของเรา
โอ้ยนั่งยังหัวให้ เออ เออ
เราก็สิไปขายบ้านคำป้อมน้ำกันอีก
อืม
ขายบ้านเจ้าของแล้วเล่าน่ะแต่ของอีพอน่ะกระดาษเป้าๆวันทอง
เออ เออ
บ้านนี้เขาก็จับขายเลขที่พ่อใหญ่ค่ะ อืมโอ้ขายขายขายเลขอะไรขายขายเลขพะนะ
จู่โจมนะ
ว่าเออ
มันมัน
เขาก็เลยว่า
เปลี่ยนมาได้แล้ว
เออเขาเลยว่าสิจับเจ้าเลยพ่อใหญ่พะนะ
เออ
ว่ามาต้องถือจับไปเจ้าพะนะต้องให้ถือปรับไหมใส่โทษ ตำรวจว่าบัน
อืมอืม
โอ้ยอย่าจับพอถอพะนะพอกับบ่มีเงินหาอยู่หากินขายก็ได้ซ้ำนี่ละเอาเอานี่เอาเงินเงินค่าขายนี่เอาไปซ้ำมัน
เออ
เขาก็บ่เอาตำรวจ บันยางไปยางไปจับแขนเราไปเถียงหน้าเถียงหนึ่ง
เออ
หมาแต่ว่าเจ็ดแปดตัวอยู่เถียงหน้าเถียงนั่น
เออ
ยางไปรอเถียงหน้า บานพ่อจะหอดมองรอดสิเถียงหน้าล่ะโอ้ยพ่อปวดท้ายพะนะ
อืม
พ่อปวดท้ายพ่อปวดท้ายพะนะว่า
เออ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 
พ่อว่าเท่านั้นพ่อใหญ่มาเรียน
เออ
เรียนหมาแตกน้ำเป็นปุ่มไล่ปุ่มมันมาไล่ตำรวจ ตำรวจเนี่ยน้ำหมากะไล่ยองตำรวจ
เออ
เอาไปมาพ่อใหญ่มาหลุดขามตรงแม่แม่
เออ
ตำรวจน้ำบ่ท่านเพราะว่าหมาโหตำรวจ
เออ เออ
พ่อใหญ่มาก็เลยหลุดย้อนหมาโหวันทอง
มันมัน
นี่นี่แหละอดีตของผู้เฒ่าสมัยเก่าเออตะกี้
ไอ้ตายักหัวผู้เก่งก็เก่งเนาะ
เออ แมนพระเจ้า เอาตัวรอดเป็นยอดดีผู้เฒ่าสมัยตะกี้
เอาอันแม่อันคือเทียนนี่แม่ดาบ่จัน
เอาแม่ยายดานี่กับผู้นึงอีก
ว่าจังไดก็จ้า
แม่ยายดาก็แม่สำไปฟังหมอลำเนี่ย เพิ่นไปฟังลำแม่เขาไปลำบ้านไหนเพิ่นก็นำฟังได้ขันไปน้ำคุมภาวะ
เออ จ้า เป็นจังไดก็จ้า
บ้านนี้แม่ยายดาเราบ่หัดเข็มขัด
เออ
เราบ่ได้รัดสายนี่ละไพ่เด้
เออ
เพิ่นก็นั่งเคี่ยวหมากจั่วจั่วเว้ากันไปเสยตัวบ้านเพิ่นลืมหัดสายนี่ละไพ่
เออ เออ
บาดตำรวจเขากัดตั้งด่านเขากับกลัวไปจอดจอดย้ายไปไหนมาพะนะ
เออ
โอ้ยไปฟังหมอลำดอกลูกพะนะ
เออ
บ้านนี้ เขาเลยสิจับแม่ยายดา
เออ
ยายไม่รัดเข็มขัด
เออ
ต้องจ่ายมาห้าร้อยพะนะ
เออ
แม่ดาโอ้ยแม่รัดบ่ได้ก็ลูกแม่พาตัดพะนะ แม่พาท้องจังมาพะนะ
เออ
คันเอาสายหัดมานี่มันก็สิมาถือแผลแม่พะนะ
เออ
เอ้าพะนะ
เออ
พาจังไหนไปฟังลำได้อยู่พะนะ
เออ
มันหลายมันไปหลายมือแล้วพาแต่หลายมือแล้วแม่ก็เลยอยากไปฟังลำน้ำมูเพราะมันมวนมันซืนพะนะ
เออ เออ เออ
คันสั้นสิเบิ้งว่าสันแม่สิเผยให้เบิ้งพะนะ เราท่าท่ายเถอะเด
เออ
มาละบ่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 ดอกยายบ่บ่ยายไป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 ยาย
เออ
เนี่ยเราจะได้จังตัวท่าน
เก่งอยู่เด้เนาะ
แม่สำว่าโอ้ยเงืดไหลพะนะเงืดแม่ดาชีพท่านพะนะ
จังไดจังคิดทัน
งานนี้ก็เลยรอดย้อนแม่ดามัน ว่าได้เสียค่าสายนี่ละไป
เร็วอยู่เด้เนาะ
แม่นนี่ล่ะ
สิเบิ่งบ่ฝันแม่สิเอาให้เบิ่งว่าติ
เออแม่เสียวให้เบิ้งพะนะทำตาสิแก้สายหัดเข็มขัดเอาเด้
เออ เออ
สิเคยให้เขาเบิ้ง เขาก็เลยโอ้ยบ่เบิ้งดอกยายบ่เบิ้งดอกพะนะ
เอ แม่กันหน้าตำรวจผู้นั้นว่าใส่ละยายกันเปิดแล้วสิคือสิเป็นตะยักหัวคักอีกเนาะ
เขาบ่กล้าเบิ้งดอกเขา
พอห้องสิบ่กล้าเนาะ
เขาบ่กล้าให้เราเปิดให้เบิ้งดอก
เออ
เราเป็นผู้เฒ่า
เออ
บ้านนี้ก็เลยเลยเราก็เลยรอดมันพอ
อืม
เลยรอด รอดย้อนนี่ล่ะ
อันนี้รอดแม่ยายดา
อันนี้ แมนนี่ล่ะเรื่องจริงเป็นเรื่อง
ทางทางผู้แม่สามแม่ว่าหัว
เรื่องเรื่องจริงยิ่งกว่าละคร
ทางแม่ยายสามว่าหัวพ่อตายจะยังผู้ขับรถ
นั่นล่ะไม่ใช่สามหรอกโอ้สร้างคือสร้างเห็นไม่ได้ เราว่าว่า ล่ะมันต้องเคลียร์นี่ไปรัดไว้รัดน้ำไว้เคลียร์กองนี่ไปกบไปมองหัน เอาบาดนี้มันทำแล้วเนาะเอาซ้ำนี่ล่ะเว้าน้องหัวมวนเด้อพี่น้อง
โอ้จ้าอืม
เรื่องเก่าๆขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่เจ้าว่ากันมันไปย่าในเด้อ
อืม อืม
คิดพ่อก็ได้เว้าสู้ฟังซื่อๆดอก
อ่า
เออสวัสดีค่ะ
กดความหักให้เราไปนะพี่น้องกดความหักให้เราไป <laughs> กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ชาวาลาแม่นิตยานั่นแม่จ้าถ้าหากว่ากดแล้วนะพี่น้องเนาะยามนอนก็ขอให้นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อให้สุขๆมันๆสุขขู่สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
ส่งดาวให้นี่เด้อ สาธุสาธุสวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ